สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพาท่านผู้ชม <laughs> มาชมลูกสาวเจ้าศรรามครับ อายุ 1 เดือน 12 วัน 1 เดือน 12 วันนะครับนี่เกิดจากแม่ไทยเม็ดสีข้าวเปลือกครับ ดูครับการให้สีและโครงสร้างแล้วก็แข้งขา ข้อขาที่ตรงครับ ติดโบ๊ทอีกด้วยครับ แม่ไม่มีโบ๊ทนะครับ นี่โบ๊ทเลยครับแดงเข้มๆครับ นี่ โอ้ย ดีๆอ่ะ <laughs> ตาม วัวลูกผสมนะครับ หลาน SK 520ดูครับ ชีสกระชับ แข้งขาข้อเท้าวางได้ตรงมากครับ
ลุงยินตั้งท่ารอ แม่มือเสียเต้าเสียตัวอย่าง
อ๋ออยู่ที่สวยดิ อยู่ที่สวย เยี่ยมเยี่ยมยืนสวย โน่นแล้ว เอเลีย จับเอเลีย เอเลย เอเลยวิโน เอเปีย เกามัน เกามัน <laughs> อยู่เฉยๆ เอเลยเอเลย นี่ครับวัวลูกผสมลูกสาวเจ้าศรรามหลาน SK 520นะครับ เกิดจากแม่สี เม็ดข้าวเปลือกแม่ไทยพื้นเมืองครับ สำหรับท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ